เป็นไงบ้างครับเจมเมื่อคืนนอนหลับสบายเปล่า
เขาบอกเลยครับว่าฤทธิ์หมูชาบูชาบูเนื้อชาบูชาบูออกฤทธิ์แรงมากพี่
<laughs>
ผมนี่หลับลึกเลย
ถ้าเกิดว่าเราสบายอย่างนี้นะวันนี้เราจะได้เดินทางเต็มที่เลยเพราะว่าวันนี้นะเราจะเดินทางไปที่เมืองที่ชื่อว่าเซนไดอันนั้นเนี่ยเขาเป็นชื่อเมืองหลวงของจังหวัดมิยากินะอยู่แถบโทโฮคุแต่ว่าจะไปยังไงนั้นเนี่ยขั้นตอนเลยก็คือออกจากโรงแรมนี้ก่อนเดินขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปไปที่สถานีชินจูกุนะคะเสร็จแล้วก็นั่งรถไฟไปเริ่มกันที่สถานีโตเกียว Station ค่ะ
ไปเซนได
ไป เดินมาที่สถานีชินจูกุ
แค่แป๊บเดียว
Station นะคะแล้วก็มาที่ตรงที่เขาขายตั๋วตรงนั้นเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนั่งสายยามาโนเตะไลน์นะคะสายสีเขียวอ่อนมาเดิมนะไปลงที่สถานีโตเกียว Station ค่ะไปลุย ได้แล้วจากสถานีชินจูกุนะคะไปที่สถานีโตเกียว Station หนึ่งร้อยเก้าสิบ เยน พอเข้ามาแล้วนะคะก็ให้เลือกอันนี้นะชานชาลาที่ number สิบสี่นะให้ไปทางที่เขาเขียนว่าฮาราจูกุชิบุยะชินางาวะมันก็จะไปที่สถานีโตเกียวจะได้ไม่อ้อมนะไป
นี่ผมเสร็จจากรถไฟธรรมดานี่ผมได้ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นต่อแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ก็พอลงมาปุ๊บก็หา track ชินคันเซ็นเลยอันนี้ที่เขาเขียนว่าโทโฮคุใช่ไหมดูตามป้ายนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆเข้าไปเลยไปซื้อตั๋วด้านใน
โอ้โห ชินคันเซ็น
ไป
เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเยนกับห้าพันสิบเยนทำไมมีสองใบเลยพี่
อ้าวก็เดี๋ยวบอกน้องเจมส์แล้วก็บอกเพื่อนๆไปด้วยเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราซื้อเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมาญี่ปุ่นแค่ครั้งหนึ่งหรือว่าสองครั้งเนี่ยไม่ต้องไปซื้อที่ตู้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนได้ให้มาซื้อที่เคาน์เตอร์แบบนี้เนี่ยจะได้บอกเขาได้ถูกเพราะว่าเราสามารถที่จะคุยกับคนขายได้เลยอย่างอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตั๋ว
ราคาก็ไม่เท่ากัน
มีสองแบบ อันนี้เนี่ยมันจะเขียนตั้งแต่สถานีโตเกียว station ไปที่อาโอโมริเพราะว่าอันนี้เนี่ยอุ้มจะใช้ทั้งหมดสองครั้งนะก็คือใช้สองวันใช้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บใบนี้ไว้ให้ดีๆ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เยนส่วนอันนี้ ห้าพันสิบ เยนเนี่ยเป็นตั๋ว reserve ที่นั่งก็คือเวลาเราขึ้นไปบนโบกี้ใช่ไหมเราก็จะได้นั่งที่เราได้เลยไม่ต้องไปแบบลุกเวลาคนอื่นเขามานั่งที่เราอย่างเงี้ยซื้อแบบนี้สบายกว่าก็รวมกันเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ เยนค่ะ
ยุ่ง
ฮะ
ไปอันไหนอะพี่ผมไม่รู้เลยเพียบเลยอะ
นี่ไงถ้าเกิดว่าเรากลัวหลงเราก็มาดูป้ายใหญ่ๆตรงนี้เห็นปะยามาบิโกะซึบาสะหนึ่งสามเจ็ดตอนเที่ยงแปดนาทีอันนี้แหละ ที่จะไป
ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับถ้าจะเกิดจะต้องการเดินทางถูกนะครับนะฮะ
ได้
อ่าไปกันต่อเลยดีกว่า
ไป
พี่
ฮะ
ทุกคนจริงจังมากเลยขึ้นชินคันเซ็นปุ๊บบนโต๊ะเขาต้องมีอาหารมี
อืม
snack มี food พร้อมเลยเงี้ยโหคืออะไรอ่ะ
อ้าวก็เวลาที่เรานั่งชินคันเซ็นแล้วก็มันใช้ระยะเวลายาวๆแบบนี้นะเขาก็จะเตรียมอาหารขึ้นมานั่งกินนั่งเมากันอะไรอย่างเงี้ย
คือ ของเราอยากจากโตเกียวไปเซนไดกี่กิโลพี่
ประมาณสามร้อยกว่ากิโลก็ประมาณสองชั่วโมง
ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมงโอ้
ใช่
เร็วนะ
เร็วอะ
เร็วมากนะงั้นเรามาทำตัวตามสบายดีกว่านะพี่นะ นะนั่งสบายๆนะ
อือหือเอากรรไกรมาตัดดิ เห็นไม่ได้เลยขนอย่างเงี้ย ฮะอุ้ยยาวเหลือเกิน ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีเซนไดเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมนี่ออกมาตรงชินคันเซ็นที่เขียนว่าเซ็นทรัลเกตเดินมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับพวกล็อกเกอร์ตรงนี้
โอ้พี่
ยาวเลย
แดงๆนี่คือว่างนี่คือวงแดงที่เต็มแล้ว
เต็ม ใช่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาในช่วงฤดูร้อนนะคะหรือมาในช่วงที่มีเทศกาลแบบนี้นะล็อกเกอร์มันก็จะแน่นแบบนี้แหละมีอีกวิธีหนึ่งตอนที่จองโรงแรมนะเราก็บอกเขาเลยว่าเราต้องการที่จะเอากระเป๋าเนี่ยเก็บไปที่โรงแรมด้วยให้เขาเอา staff เนี่ยมารับกระเป๋าเราที่สถานี นี่แหละน่าจะใช่บริษัทนี้ที่มาขนกระเป๋าเรา
นี่เราไม่ใช่ของแค่ของเราคนเดียวนะพี่อุ้มเรามากันหลายคน เมียของทีมงาน
สมมติอย่างเงี้ยเนี่ยที่พี่เหมามาก็คือ หกพัน เยนใช่ป่ะ
หกพันเยน
เรามีกันทั้งหมด ห้าหก คนที่มากันเนี่ยก็เหมาเลย
หกพันดีกว่า
ตกคนละพันเยนเท่านั้นเองถ้าเกิดว่ามันเป็นเราฝากล็อกเกอร์ใช่ป่ะกระเป๋าใบใหญ่แบบนี้มันก็จะเริ่มต้นประมาณ
อืมถ้าเป็นฝากล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ อ่า
ห้าร้อย ถึงว่าถึง แปดร้อย แล้วเรามากันเนี่ยห้าหกคนใช่ป่ะกระเป๋าอย่างน้อยก็ประมาณ
แปดร้อย อ่า
เจ็ดแปด ใบละ
เออ
ก็ตกประมาณเกือบ ห้าพัน กว่าเยนแล้วแล้วไหนต้องนั่งรถไฟกลับมาเอากระเป๋าอีกเสียค่ารถไฟอีกโอ้ย
โอ้ มาเอาอีก เสียเวลา เสียเวลาอีก
พอกันที่ว่าหกพัน
โอ้ถ้าเกิด
เยนเนี่ยคุ้ม
แล้วก็มีเวลาเหลือให้ไปทำอย่างอื่นเยอะเยอะแยะมากมายไม่ต้องมาเสียเวลากลับมาเอาของที่ล็อกเกอร์อีกอ่ะงั้นเราจะไปแล้ว
ใช่ เออ
ไปบ้าน
พอเลย
ผมตัวเบาแล้วไงพี่
นะ <laughs> ตัวเบานี่คืออะไรหิวหรือว่าอะไร
ผมหิวแล้วพี่จะพาผมไปกินอะไรวันเนี้ย
นี่ไงเดี๋ยวมาถึงที่เซนไดนะเดี๋ยวพี่มีเมนูใหม่ต้อนรับเลยรับรองว่าหากินที่ภูมิภาคอื่นไม่ได้
สะใจกับความสะอาดของที่นี่พี่
สะใจเลยฮะ
สะใจเลยใช้คำว่าสะใจเลยพี่ไม่ใช่แบบว่าประทับใจไม่ใช่ของผมเขาสะใจเลย
ใช้คำว่าสะใจเลย
มันสะอาดมาก
ไม่มีถังขยะเลยนะแต่ไม่มีขยะ
ไม่มีแต่ไม่มีขยะด้วย
นี่ไงร้านนี้แหละถึงแล้วร้านนี้ใช่ร้านนี้คือร้านที่อุ้มจะพาน้องเจมส์แล้วก็เพื่อนๆมากินกันชื่อว่าร้านดาเตะโนะกิวตัน
นี่เหรอ หาอะไรพี่
เดี๋ยวก็รู้เข้ามาเลย นั่งเลยนั่งเคาน์เตอร์ดีกว่าพี่ว่า
พี่อุ้มพี่
อืม
ถ้าที่ผมประมวลสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยปิ้งย่างเนี่ย
มาเดี๋ยวรอดูเนี่ยเดี๋ยวพ่อครัวเขาก็ออกมาแล้วมาแล้ว
เชฟเราเชฟเรา
เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำอะไรให้เจมส์กิน
ผมว่าพี่
อืม
ดูจากสภาพสีเนื้อแล้วเนี่ยเนื้อวัวใช่ไหมพี่
ใช่แต่ว่ามันเป็นส่วนไหนอะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นของตรงโหนกวัวพี่
โนคือตรงไหนอะโนก
ตรงหลังมันไง
เขาเรียกว่านอก
อ๋อหนอกนอก
นอกวัวไม่ใช่ไม่ใช่สะโพกไม่ใช่
โคก เนื้อสันใน
เนื้อสันในนุ่มไป
อย่างนั้นต้องสันนอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยเนื้อสันในก็ไม่ได้สันนอกก็ไม่ใช่
อะไร ใช่
นอกก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
สะโพกไม่ใช่ขาไม่ใช่
ไม่ใช่
มีกระดูกไหมส่วนนี้มีกระดูกไหม
ไม่มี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 กระดูกอ่อน
เฮ้ยพี่ตัวเดียวอันเดียวป่ะเนี่ย
ตัวเดียวอันเดียวเออว่ะจริง
ตัวเดียวดิพี่วัว
เออตัวเดียวมันมีอันเดียวจริง
วัววัวฉัน
ไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเดียวอันเดียวอย่างที่แกคิด
มันส่วนไหนอะ
มันคือส่วนลิ้นตัวเดียวก็มีอันเดียวจริงปะล่ะ
อ๋อ เออโห
วัวที่ไหนมีลิ้นสองอันน่ะอันเนี้ยอร่อย
แหมผมว่า
ถ้าเกิดว่ามาเซนไดนะเพื่อนๆต้องมาลองกินลิ้นวัวมันบอกตั้งแต่ชื่อร้านแล้วดาเตะโนะกิวตันกิวตันก็คือลิ้นวัว
กิวตัน ลิ้นวัวอ๋อกิวคือวัว
ใช่ ใช่ตันก็คือลิ้นใช
ตันคือลิ้นอ่่ากิวตัน
มาแล้ว ว้าว
อ่ะพี่อุ้ม
หืม
ผมจัดแล้วนะ
เริ่มลองชิมซิแล้วบอกดิว่ารสชาติเป็นไง
มันกรอบข้างนอกครับแล้วข้างในข้างในก็กรอบเหมือนกันแต่คือมันเป็นส่วนกรอบที่แบบเราเคี้ยวเข้าไปแล้วแบบ
อืม อื ม
เหมือน เหมือนแบบเนื้อส่วนในมันแตกอีกทีหนึ่งอ่ะมันเคี้ยวแล้วมันหลุดออกจากกันเลยมันไม่มันไม่มันไม่เหนียว
อืม ไม่เหนียวให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอีกทีนึงนี่ดูดิเขาหั่นหนามากเลยนะแต่ว่ามันไม่เหนียวเลยเคี้ยวกัดเข้าไปแล้วแบบว่ามันกัดขาดเลยอ่ะเด้งดึงเลยชอบมาก
อร่อยมากสุดๆเลยพี่ ผมหมดแล้ว ผมพี่อุ้ม
หืม
พี่กินไหวไหมอ่ะอิ่มแล้วเหรอ ผมก็กินไม่ได้นะ
ก็กำลังดีอ่ะ
ผมเห็นพี่กินช้าเป็นห่วงไงผม
เปล่า
ผมกินแค่นั้นพี่กินนะ
ค่อยๆกินไง
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
อืมอืม
ห่วง
ชอบแย่ง
เพื่อนๆครับผมขอบอกเลยนะครับว่าอร่อยจริงๆเขาบอกเลยว่าผ่านผมลอง test ให้แล้ว ลอง test เกลี้ยงเลย อร่อยจริงชื่ออะไรนะครับพี่อุ้มครับ
ชื่อร้านว่า ดาเตะโนะกิวตันค่ะ
อืมได้แต่โนกิวตัน โหพี่
อ๋ออิ่ม
เขาบอกว่าเติมพลังเสร็จเลยเต็มที่เลยพี่เราไปทำอะไรกันต่อดีพี่
ก็มีเวลาเหลือเดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่นบริเวณรอบๆตัวเมืองเซนไดเอาปะแถวนี้เขามีเป็นเหมือนแบบเป็น
เอาดิเอาดิ
shopping arcade
โอ้ shopping arcade เลย
อ่ามาเซนไดนี่ไม่ได้แบบเอ้ยจะมีแต่ทุ่งนามีแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะเขาก็เจริญเหมือนกันปะทางนี้
มีเหมือนกันใช่ไหม